น้ำปลาร้า
โอเค
โขลกพริกก่อนนะคะ
วันนี้วันนี้ทำซุปมะเขือนะคะ วันนี้ซุปมะเขือ
เขือ ที่บ้าน ที่บ้านที่เมืองไทย โขลกพริกก่อนนะคะ
อืมโขลกไปก่อน
หอมคั่ว
ใส่ หอม
หอมคั่ว
หอมกระเทียม
ใส่ปลาทู
ปลาทูต้ม เอ่อ
ต้มใส่น้ำปลาร้า
ใส่น้ำ ปลาร้าวะเถอะ อ่าไป มันยังหอมกว่าเก่านะหอมกว่าเดิม เห็นปะ
จะทำให้นัว
แมงวันเยอะๆโอ้แต่เรา
โอเคเดี๋ยวใส่มะเขือ
เรียบร้อย จ้ะจะไป
ใส่มะเขือนะคะ
ใส่มะเขือลงไปเลยปุ๊บ
มะเขือนะคะ มะเขือ
หมดแล้วโอ้เดี๋ยวหม้อใหญ่เลย เต็มครกพอดี ระหว่างนี้ก็ตำเบาๆก่อนเนาะ เพราะมะเขือต้มเนาะมะเขือต้มมันน้ำมันฉ่ำน้ำ
โอเค
อืม
พอเนาะ
เติม
น้ำปลาร้า
แต่ เติมปลาร้าวะเถอะ ปลาร้าที่ต้มไว้เมื่อกี้เนี่ย ปุ๊บ
ใส่น้ำปลาร้าใส่ผงนัวนิดนึง
ปรุงเครื่องผงชูรส
น้ำปลาร้าเท่านั้น
น้ำปลาร้ามันนัวแล้วเนาะ
อืม
น้ำปลาด้วยไหม นิดนึงบ่
ใส่นิดนึง
น้ำปลานิดนึง
ชิมก่อน
ชิมก่อน อืม
อืม
เป็นไง
อร่อย
อร่อยแล้วเนาะ อร่อยแล้วก็
นิดเดียว นิดเดียวก็นัวแล้ว มาขายนี่ เจ้าหนาแม่
จับก็เกล คนทำเนาะ
จ้ะ
หาเติม
หอมชีหอม
หอมผักชีใช่ไหมผักสะระแหน่ด้วย
สะระแหน่ ใช่
หอมผักชีสะระแหน่ที่ซอยไว้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเสร็จแล้วซุปมะเขือ
เสร็จแล้วจ้า
อาหารอีสานพื้นบ้านของเรา
อืม
จุ๊บ เสร็จแล้วเอาคนขึ้นหนูเบิ้งเดี๋ยวหน่อยคนโอ้เบอร์ อีก ดีโอเค
เดี๋ยวเนาะ ที่ผงแห้ง
เลย เยอะเลย ปุ๊บ ขูดครกเลยนะคะ
แซ่บแซ่บมากแซ่บมาก
อืม เรียบร้อยค่ะซุปมะเขือ เปราะ